วันนี้เวลา 12:25 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ประจำปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 เป็นวันแรกณ ศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยแม่โจ้อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ ในการนี้ผู้แทนพระองค์มอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์และปริญญามหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิที่สร้างคุณประโยชน์ต่อองค์กรสังคมและประเทศชาติมาอย่างต่อเนื่องจำนวน 10 คน จากนั้นมอบปริญญาบัตรแก่ดุษฎีบัณฑิตมหาบัณฑิตและบัณฑิตจำนวน 1,033 คน โอกาสนี้ได้มอบโล่ศิษย์เก่าแม่โจ้ดีเด่นจำนวน 5 คน มหาวิทยาลัยแม่โจ้เป็นสถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษาที่มีรากฐานทางการเกษตรที่เก่าแก่ที่สุดของประเทศ มีวิสัยทัศน์เป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำที่มีความเป็นเลิศทางการเกษตรในระดับนานาชาติ และพร้อมก้าวสู่ทศวรรษใหม่แห่งการเปลี่ยนแปลง การเป็นมหาวิทยาลัยกลุ่ม 2 ที่มุ่งเน้นการพัฒนาเทคโนโลยีและส่งเสริมการสร้างนวัตกรรมเพื่อตอบโจทย์ของประเทศในการพัฒนาเกษตรกรรม อุตสาหกรรมและบริการ โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์มีโอวาทความตอนหนึ่งว่าท่านทั้งหลายคงจะทราบโดยทั่วกันแล้วถึงการแปรปรวนของสภาพภูมิอากาศในหลายพื้นที่อันทำให้ปริมาณฝนลดลงและมีสภาพแห้งแล้งที่ยาวนานสภาวะดังกล่าวย่อมส่งผลกระทบต่อภาคการเกษตรของประเทศอย่างมิอาจหลีกเลี่ยงได้เพราะน้ำเป็นปัจจัยสำคัญอย่างยิ่งในการเพาะปลูกและเกษตรกรรมดังนั้นการพัฒนาองค์ความรู้ทางด้านการเกษตรที่เน้นการบริหารจัดการน้ำอย่างมีประสิทธิภาพควบคู่กับการปรับปรุงวิธีการทางการเกษตรที่มีประสิทธิผลจึงเป็นเรื่องที่สำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากจะได้นำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาผสมผสานกับการจัดการพื้นที่ทางการเกษตรที่มีฐานจากภูมิปัญญาพื้นบ้านก็จะเป็นวิธีการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนจึงขอให้บัณฑิตทุกคนร่วมกันพิจารณาแก้ไขปัญหาดังกล่าวและพัฒนาภาคการเกษตรของไทยให้เจริญก้าวหน้าอย่างเข้มแข็งเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารของประเทศอันจะนำมาซึ่งความเจริญมั่นคงของชาติบ้านเมืองสืบไป